สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องไข่น้อยอยากมีขาค่ะ ค่ะ ไข่น้อยวันหนึ่งไม่มีขาและอยากมีขา ไข่น้อยกิ้งก่าไปจนที่สไปเดอร์ เอาเขาจะแบ่งกายฉันจะได้ไหมจ๊ะ น้อยยิ่ง บอกว่าไม่ได้หรอกก็เพราะ เขาต้องมีสี่ขานะจ๊ะ ขาน้อยยิ่งกว่าไปจนที่สไปเดอร์จะปีนขาให้ฉันจะได้ไหมจ๊ะสไปเดอร์บอกว่าไม่ได้หรอกจ้ะเพราะสไปเดอร์มี8ขานะจ๊ะ ขนาดยิ่งกว่าไปจนที่ ด็อกหมาจะเดินกายฉันจะได้ไหมจ๊ะ ด็อกหมาบอกว่าไม่ได้หรอกจ้ะเพราะด็อกหมาไม่สี่ขาไม่ได้ สี่ขานะจ๊ะ หน่อยยิ่งกว่าไปจนที่ ว้าคุณกิ้งกือมีขาเยอะแยะไปหมดเลย คุณกิ้งกือจะบังขาให้ฉันจะได้ไหมจ๊ะ กิ้งกือบอกว่าไม่ได้หรอกจ้ะเพราะขาเล็กเกินไปกิ้งกือต้องมีขาเยอะที่สุดในโลกเลยจ้ะน้อยยิ่งกว่าไปจริงๆคุณงูจะแบ่งขาให้ฉันจะได้ไหมจ๊ะ คุณงูบอกว่าไม่ได้หรอกจ้ะเพราะงูต้องมี ไม่มีขาหรอกนะฉันเป็นสัตว์เลื้อย ฉันเลื้อยได้เลยแต่ฉัน ก็เลื้อยได้เลยไม่แพ้สัตว์อื่นๆที่มีขาหรอกนะน้อยยิ่งกว่าไปจนจะเป็นไงเห็นฝูงปลาว่ายน้ำอยู่ ว่าจะ หาฉันจะได้ไหมจ๊ะบอกว่าไม่ได้หรอกจ้ะเพราะปลาไม่มี ขาเหมือนกันฉันเป็นฉลามหายใจจังเลยใช้ชีพและหางไว้นะไม่ต้องมีขาหรอกจ้า ข้ามเร็วใครน้อยยิ่งไปจนเนี่ยไม่มีใครยอมแบ่งขาให้ขายร้อยเลย ฉันถึงจะไม่มีขา จัง นาย กุ๊กกุ๊กกุ๊กเอ๊ะยังไงคะการ ไม่เคยจังเลย อ๋อจากแม่ไก่นั่นเอง แม่จ๋าหนูอยากมีค่ะไม่มีใครยอมแบ่งขาให้ไข่น้อยเลย แม่หนูอยากขาน้อยอยากมีขาล่ะ นะหาขาให้ไข่น้อยได้ไหมจ๊ะ แม่กูไก่ก็หัวละฮ่าฮ่า พี่ห้องมีขากันหมดแล้วเข้ามาช่วยในปีกแม่ชีจ้า ไข่น้อยก็ขับให้ชุบในปีกแม่กุ๊กไก่จนเผลอหลับไปหลายวัน แล้วก็มี รอยราวเล็กๆไข่น้อย เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบกลายเป็นลูกไก่สีเหลืองน่ารัก เย้ไข่น้อยมีขาแล้วทุกวันแม่กุ๊กไก่ถึงวันลูกๆวิ่งออกกำลังกายได้ลูกๆมีขาแข็งแรงกันหมดเลย